สวัสดีครับ เราอยู่กับ Chevrolet Colorado นะครับ ปี สิบห้า นะครับ ถึงปี สิบเจ็ด นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้ control พวงมาลัยได้นะครับ เวลาปรับแอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับ ทั้งพวก เอ ซี ทั้งแรงลมทุกอย่างจะโชว์หมดเลยนะครับ มีกล้องถอยเดิมโรงงานครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ นี่ กล้องถอยเดิมโรงงานตั้งค่าสายตั้งค่า safety ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูฟังก์ชันจอใช้อะไรได้บ้างนะครับ Google Map นะครับ ฟังก์ชันเด็ดของเรานะครับ เร็วมากๆนะครับ ไม่มีตัดต่อถ่ายยาวๆทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปลูกค้าบันทึกไว้เลย มองโกเลียไปไกลนิดนึงนะครับ อยากไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้เที่ยวแน่นอนนะครับ เขาไม่ให้ไปนะครับไกลไป กลับไปใหม่ ไป แฟชั่นไอแลนด์ ลองไปแฟชั่นดูนะครับไปใกล้บ้านเรากินกาแฟ ร้านเราก็อยู่แถวแฟชั่นนะครับ รุ่นนี้จะเล่นได้สามจอเลยนะครับ มี อี คิว ดี เอส พี เดี๋ยวจะให้ดูในฟังก์ชันต่อไปนี้ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนหทัยราษฎร์ ถนนหทัยราษฎร์ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหทัยราษฎร์
นี่นะครับ เร็วนะครับ สลับจอสองจอตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับ สลับจอได้นะครับปรับตรงกลางได้นะครับ แล้วก็เล่น YouTube ได้นะครับ กดก็ทำงานเลยนะครับ ขยายจอก็ดีดขึ้นนิ้วเดียวแค่นั้นนะครับ ครับข้ามโฆษณาไปนิดนึง ปรับความละเอียดภาพตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่าเวลาปรับภาพมันจะไม่สะดุดนะครับ เล่นสองจอตรงนี้นะครับ หนึ่งจอสองจอนะครับ ฟังเพลงไปดู Google Map ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อที่ร้านเราเลยนะครับ เต๋าช็อปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถนนหทัยราษฎร์นะครับ สวัสดีครับ